สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ KissMe Cactus จะมาผสมดอกให้ทุกคนดูค่ะ นี่เริ่มจากอุปกรณ์นะคะ มีฟอร์เซปปลายแหลม กรรไกร หลอดชาไข่มุกค่ะ แล้วก็ปากกา เริ่มจากใช้ฟอร์เซปนะคะ ค่อยๆกรีดตรงฐานกลีบดอกค่ะ ถ้ายังไม่มั่นใจก็กรีดเพิ่มได้เลยนะคะ นี่ พอแง้มออกมานะคะ ก็จะเห็นเกสรตัวเมียค่ะ แล้วเราก็เอาเกสรตัวผู้ที่เราเก็บจากต้นอื่นนะคะ มาใส่ในเกสรตัวเมียได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เอาหลอดชานมไข่มุก มาเขียนแท็ก โดยเขียนชื่อ ต้นแม่และต้นพ่อและวันที่ไว้นะคะ เอาไปครอบไว้ที่ฝักได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นต้นโดฟลามิงโก้ค่ะ นี่เกสรตัวเมีย เราก็เอาเกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งมาใส่ค่ะ แล้วก็ใส่แท็ก นี่คือต้นพ่อนะคะ 2 ต้นค่ะ สวยมากๆเลย อย่าลืมเก็บเกสรตัวผู้ไว้ใช้งานในครั้งหน้าได้นะคะ โดยใช้หลอดชานมไข่มุกเหมือนเดิม แล้วก็ถุงซิปค่ะ เขียนชื่อให้เรียบร้อย แล้วใช้หลอดชานมไข่มุกนะคะ ค่อยๆสอยอับละอองเรนูเกสรตัวผู้ไว้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ถุงซิปแช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้า ใครอยากให้ทำอะไรบอกได้นะคะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ KissMe Cactus ด้วยนะคะ บ๊ายบาย